สรรค์สารประสบการณ์การอ่านโรงเรียนบ้านหัวว่าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนายชาแดงสกล วันนี้ออกมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งคุณยายของ วันหนึ่งคุณยายของ เธอได้ล้มป่วย คุณแม่ของเธอบอกว่าให้เอาคุกกี้ไปให้คุณยาย เมื่อแม่ของเธอบอกว่าให้เอาคุกกี้ไปให้คุณยาย หนูน้อยหมวกแดงจึงบอกว่าได้ค่ะ ระหว่างออกเดินทาง เธอก็ได้บอกให้แม่ไปเอาเสื้อสีแดงของ ที่เธอชอบ เมื่อหนูน้อยหมวกแดงกำลังจะเดินออกไป คุณแม่ได้เตือนว่าอย่ากลับมาดึกและอย่าหลงทาง ให้เดินตามเส้นทาง หนูน้อยหมวกแดงตอบตกลง และเมื่อหนูน้อยหมวกแดงเดินทางไป ก็พบเข้ากับหมาป่า หมาป่าบอกว่าวันนี้ฉันจะต้องกินเด็กคนนั้นให้ได้ หนูน้อยหมวกแดงไม่ได้ฟังที่คุณแม่สั่งเพราะเธอนั้นไม่ได้ยิน เธอเลยวิ่งเล่นตามประสาเด็ก และเธอก็ได้ไปเจอกับพุ่มไม้เล็กๆที่มีผลไม้ เธอคิดในใจว่า เอ ถ้างั้นเอาไปแบ่งคุณยายหน่อยละกันผลไม้นี้คุณยายชอบ เมื่อหนูน้อยหมวกแดงพูดเสร็จ หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เดินไป เก็บผลไม้ ขณะนั้นหมาป่าได้ยินทั้งหมดที่เธอพูด หมาป่าจึงบอกเราไปว่า นี่หนู เธอมาทำอะไรที่นี่ นี่มันคือถิ่นของฉัน หนูน้อยหมวกแดงตอบว่า หนูกำลังจะไปหาคุณยายค่ะ หมาป่าบอกว่า บ้านคุณยายเธออยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันจะไปส่ง หนูน้อยหมวกแดงบอกว่า อยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ หลังจากนั้น หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงก็เลยบอกกับหมาป่าว่า ถ้างั้นคุณค่อยเดินตามหลังหนูมาก็แล้วกัน รอให้หนูเก็บผลไม้ให้เสร็จก่อน หมาป่าได้โอกาสนี้หมาป่าจึงวิ่งไปก่อน หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เก็บผลไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เมื่อหมาป่าไปถึงคุณยายก็ได้ถามว่านี่เจ้าเป็นใคร เจ้าคือหลานของข้าใช่ไหม หมาป่าตอบไปว่าใช่ คุณยายก็เลยเดินไปเปิดประตูให้หมาป่า หมาป่าก็ได้เดินเข้าไปหาคุณยายและเอาคุณยายใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า หมาป่าได้ล็อกกุญแจและเอากุญแจใส่ไว้ หนูน้อยหมวกแดงก็ได้บอกว่า คุณยายคะ คุณยายอยู่บ้านไหมคะ หมาป่าตอบได้เสียงที่อ่อนนุ่ม ยายอยู่จ้ะหลาน หนูน้อยหมวกแดงเห็นว่าประตูแง้มไว้นิดนึง หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เปิดออกมา และเธอก็ได้วาง ตะกร้าที่ใส่คุกกี้และผลไม้เอาไว้ เธอบอกกับคุณยายว่า คุณยายคะทำไมตาของคุณยายถึงใหญ่จังเลยคะ คุณยายตอบไปว่าก็จะได้มองเห็นหลานได้ดีขึ้นไง หนูน้อยหมวกแดงก็บอกว่าทำไมเล็บของคุณยายถึงยาวคะ หนูน้อยหมวกแดง เอ้ยหมาป่าก็เลยบอกไปว่า ยายก็จะได้กอดหลานได้ดีขึ้นไง หนูน้อยหมวกแดงก็ได้บอกว่าทำไมฟันของคุณยายถึงแหลมจังเลยคะ หมาป่าบอกว่าก็จะได้กินหลานได้ง่ายขึ้นไงค่ะ พอหมาป่าพูดเสร็จ หมาป่าก็ได้กระโจนใส่หนูน้อยหมวกแดง ใกล้ๆนี้ก็มีนายพราน นายพรานได้ยินเสียงกรี๊ดของหนูน้อยหมวกแดง นายพรานจึงตกใจนึกว่าหนูน้อยหมวกแดงหกล้ม นายพรานก็เลยเดินไปที่บ้านของคุณยาย และเปิดประตูเห็นหมาป่ากำลังจะกินหนูน้อยหมวกแดง นายพรานรีบไล่หมาป่า หมาป่าตกใจ หมาป่าก็เลยวิ่งออกทางประตู นายพรานถามหนูน้อยหมวกแดงว่า หนูรู้ไหมว่าคุณยายของหนูอยู่ไหน หนูน้อยหมวกแดงยังไม่ทันได้ตอบอะไร อยู่ดีๆตู้เสื้อผ้าก็ได้ขยับ หนูน้อยหมวกแดงตกใจ นึกว่ามีหนูอยู่ในนั้น ก็เลยบอกให้นายพรานลองเปิดดู แต่นายพรานก็บอกว่ามันล็อกอยู่ หนูน้อยหมวกแดงจึงค้นหากุญแจ และเมื่อเธอได้ค้นใต้เตียงดู ก็ได้เจอเข้ากับกุญแจ ก็เลยเอาไปให้นายพราน นายพรานก็เลยไขประตูตู้เสื้อผ้าออก เจอเข้ากับคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงร้องไห้กอดคุณยายแน่น เพราะเธอนั้นคิดถึงคุณยาย และเมื่อหนูน้อยหมวกแดงนายพรานและคุณยายไปที่บ้านของเธอ แม่ของเธอก็ได้ถามว่าทำไมลูกกลับมาช้าจัง หนูน้อยหมวกแดงก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เธอพบเจอ แม่ของหนูน้อยหมวกแดงก็เชิญให้นายพรานเข้ามากินอาหารในบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใจคนแปลกหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ